สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิป DCA หุ้นสหรัฐอเมริกา EP นี้เป็น EP ที่ 5 สำหรับการ DCA ทุกๆ 1,000 บาทในแต่ละเดือน วันนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตเช่นเคยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับหุ้นในพอร์ต ในช่วงนี้ตลาดสหรัฐอเมริกาเขาก็มีการประกาศงบ Q1 กันออกมา บางตัวก็ออกมาค่อนข้างดี บางตัวก็ออกมาค่อนข้างแย่ ก่อนที่จะไปดูฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ถ้าใครมีข้อคำถามสงสัย หรือว่าอยากจะแนะนำอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาผ่านการคอมเมนต์ได้เลย สำหรับหุ้นที่ใช้ในการ DCA ก็ยังมี 5 ตัวเหมือนเดิมก็คือ Apple McDonald's Google Microsoft และตัวสุดท้ายคือ Visa คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะชี้ชวนชี้แนะให้นักลงทุนซื้อขายหุ้นตาม เป็นเพียงการลงทุนแล้วก็นำมาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกๆคนได้ฟังกัน มาถึงในช่วงอัปเดตข่าวหุ้นในพอร์ตกันบ้าง ก็จะมีตัว Google ที่ประกาศจ่ายเงินปันผลเป็นครั้งแรก หลังจากที่ก่อนหน้านี้ 3 เดือนมีหุ้น Facebook ที่ประกาศจ่ายปันผลเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปี แต่ของหุ้น Google จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ Google ประกาศจ่ายปันผล โดยเงินปันผลที่ Google จ่ายในรอบนี้ วันที่ขึ้น XD วันที่ปิดสมุด คือวันที่ 10 มิถุนายน 2024 เงินปันผลที่จ่ายคือ 0.20 USD ประเภทที่จ่ายคือเป็นรายไตรมาส วันที่จ่ายเงินปันผลวันที่ 17 มิถุนายน 2024 ผลตอบแทนคิดเป็นประมาณ 0.48% ผมถามทุกคนหน่อยดิ ถ้าเป็นบริษัทไทยที่เหมือน Google ก็คือถ้ามีกำไรไม่จ่ายปันผล แต่ว่าจะนำเงินที่ได้ไปซื้อหุ้นคืน แล้วก็ตัดหุ้นออก หรือว่าจะนำไปลงทุนอะไรต่างๆ เพื่อที่จะทำให้ราคาของหุ้นมันเติบโตเนี่ย ถ้าเป็นทุกคนอยากลงทุนไหม คือสำหรับผมอะยังมองว่าเรื่องงบการเงินของบริษัทในไทยมันยังไม่มีความคลีนขนาดนั้น เราก็อาจจะไม่มั่นใจว่ากำไรตัวเลขที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คือตัวเลขที่มันเมคขึ้นหรือเปล่า หรือว่าแบบมันไม่คลีนอะเราเป็นเราเราก็ยังมีความกังขาที่จะแบบเข้าไปลงทุนในหุ้นไทยที่มีนโยบายไม่จ่ายปันผล ถัดมานะครับก็จะเป็นการตั้ง DCA ล่วงหน้าเหมือนเดิมวันที่ 7 พฤษภาคม เขาก็จะทำรายการให้อัตโนมัติโดยการโอนเงินจากบัญชีดามเซฟไปยังดาม USD อัตราแลกเปลี่ยนตอนนั้นที่ผมแลกก็คือ 1 USD เท่ากับ 36 บาทจุด84 สตางค์ก็ถือว่าเป็นค่าเงินบาทที่ค่อนข้างอ่อนมากๆ ไม่เหมาะสำหรับการที่จะลงทุนหุ้นสหรัฐในช่วงนี้ เพราะว่าอาจจะทำให้ขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนได้ ถ้าเงินบาทมันเกิดแข็งค่าขึ้นมาไปอยู่ 34 35 หุ้นที่ซื้อเพิ่มในรอบนี้วันที่ 7 พฤษภาคม 2567 ตัวแรกหุ้น Google ซื้อในราคา 168.44 USD ถัดมาคือหุ้น Microsoft ซื้อในราคา 414.42 USD ถัดมาคือหุ้น MCD ซื้อในราคา 270.04 USD ถัดมาคือหุ้น V ซื้อในราคา 173.72 USD และตัวสุดท้ายคือหุ้น Apple ซื้อในราคา 183.49 USD ในแต่ละตัวก็จะมีมูลค่าที่ซื้อประมาณ 199 บาท.67 สตางค์ เหมือนเดิมสำหรับลูกค้า Dime ที่ซื้อหุ้นสหรัฐด้วยการตั้งรายการ DCA ล่วงหน้ามูลค่า 1,000 บาทขึ้นไปในแต่ละเดือนสำเร็จครบ 6 เดือนก็จะได้รับ Dime Lucky หุ้นอเมริกาอีก 50 บาท ระยะเวลาที่เข้าร่วมโครงการก็ตั้งแต่ 1 มกราคม 2567 ถึง 31 พฤษภาคม 2567 ก็ใกล้หมดเขตแล้วถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปทำโครงการในแอป Dime นะครับ สำหรับใครที่สงสัยว่าผมใช้แอปอะไรในการลงทุนหุ้นสหรัฐอเมริกา ก็คือผมใช้แอป Dime นะครับ ตอนนี้แอป Dime เขาก็สามารถลงทุนได้ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นสหรัฐ หุ้นไทย กองทุนรวม หุ้นกู้ หรือว่าทองคำ ใครที่ยังไม่มีแอป Dime ก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store แล้วก็ App Store โดยพิมพ์ไปว่า DIME แล้วก็ถ้าใครโหลดแล้วอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยกรอกรหัสชวนเพื่อนของผมให้หน่อยนะครับ ตามที่ขึ้นไว้หน้าจอก็จะขอบคุณทุกๆคนมากๆ สำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้กรอกรหัสชวนเพื่อน ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปตรง Setting นะครับ แล้วก็เลือกเมนูที่เขียนว่า Promote Code สามารถที่จะกรอกรหัสชวนเพื่อนตรงนี้ก็ได้ ก็จะขอบคุณทุกๆคนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นขวัญกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการทำคลิปต่อๆไป มาถึงในช่วงสุดท้ายนะครับ ก็คือการอัปเดตพอร์ตหุ้นวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 หุ้นตัวแรกที่นำโด่งมาเลยก็คือหุ้น Google นะครับ หลังจากที่เดือนที่แล้วเนี่ยบวกอยู่ประมาณแค่ 9% เดือนนี้บวกอยู่ที่ 17.49% หรือคิดเป็นประมาณ 4.85 USD ถัดมาคือหุ้น Apple นะครับ หลังจากเดือนที่แล้วเนี่ยยังติดลบอยู่ประมาณ 5% เดือนนี้กลับมาบวกอยู่ที่ 2.21% ถัดมาคือหุ้น Microsoft นะครับ อาจจะยังเขียวได้อยู่แต่ว่าลดลงเหลือบวกแค่ 1.50% ถัดมาคือหุ้น Visa ก็ยังสามารถที่จะบวกได้อยู่ที่ 0.09% แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ไม่ไปตามเพื่อนๆเลย ก็คือหุ้น MCD หลังจากที่เดือนที่แล้วยังติดลบ เดือนนี้ก็ยังติดลบอยู่ที่ 4.75% มูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมดในตอนนี้อยู่ที่ 143.56 USD หรือถ้าตีเป็นเงินไทยตอนนี้จะอยู่ที่ 5,330 สตางค์ ภาพรวมพอร์ตตอนนี้บวกอยู่ที่ 3.47% หรือประมาณ 4.81 USD โดยที่มีหุ้น Google เนี่ยช่วยพยุงพอร์ตไว้ ก็หวังว่าเดือนต่อไปหุ้น MCD จะกลับมาบวกกับเพื่อนๆเขาได้บ้าง ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการอัปเดตพอร์ตหุ้นสหรัฐอเมริกา EP ที่ 5 เหมือนเดิมนะครับ ฝากอีกรอบนึงสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอป Dime ถ้าดาวน์โหลดมาแล้ว ก็กรอกรหัสชวนเพื่อนให้กับผมหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่รู้ว่าจะดาวน์โหลดตรงไหนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ทั้งในคอมเมนต์แล้วก็ใต้คลิปให้กับทุกคน ไปดาวน์โหลดกันได้เลย แล้วเจอกันคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย